ครับผมรีวิว Honda แอล เอส ปี สี่สิบ เอกสารครบโอนพรบภาษีขาดเกินนะครับ ขาดน่าจะประมาณ หกสิบสี่ นะครับ ขาดเกินแล้วนะครับ รถก็เดิมๆนะครับคาบูเดิมหม้อกรองเดิมอยู่ครบนะครับ เสื้อ เสื้อ อี สาม นะครับผมนะ แต่ขนาดลูกเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะ เพราะว่าไม่ได้รื้อเครื่องไม่ได้อะไรนะครับ ก็คันนี้มีการเบิกชุดสีใหม่นะล้อแม็กหน้าเป็นของ เอ็น เอส อาร์ นะครับล้อหลังล้อแท้นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ระบบ ทู ที แยกถังปกตินะครับ กุญแจหนึ่งดอกไขได้สามจุด เนี่ย กุญแจหนึ่งดอกไขสามจุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับผม เนี่ยไฟหน้าติดปกตินะครับผม ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับรถมันไม่มีแบตแบตเตอรี่มีนะครับแต่มันหมดไปแล้วนะฮะ อ่า แต่ดังนะครับผม นะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ อ่าโอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับรถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปนะครับขอบคุณครับ